สวัสดีค่ะ เจอกับหญิงรอบดึกกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าหญิงจะทำอาหารก็1 ทุ่มแล้วค่ะ วันนี้แฟนหญิงบอกว่าอยากกินเมนูหมูทอด เป็นหมูทอดอารมณ์แบบร้านข้าวแกงค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หญิงก็ใช้หมูสันคอค่ะ หั่นให้เขาเป็นชิ้นบางๆนะคะ ลักษณะกว้างๆใหญ่ๆค่ะ ส่วนที่เหลือเอาไปแช่ตู้ไว้ก่อนค่ะนำหมูที่หั่นไว้แล้วมาหมักกันนะคะ หญิงใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาว และหญิงจะใส่นมข้นจืดลงไปด้วยนะคะ วันนี้หญิงมีถุงมือด้วยค่ะ จัดการใส่ถุงมือแล้วมาขยำขยำเนื้อหมูกันนะคะ ทีแรกว่าจะยังไม่ปรุงค่ะ แต่ขอปรุงเลยดีกว่า หญิงก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยซอสฝาเขียวและน้ำมันหอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพักไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มปั่นกันค่ะ รอบแรกหญิงปั่นแต่กระเทียมนะคะ ปั่นเสร็จตักพักไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มปั่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้หญิงจะปั่นกระเทียมพริกไทย รากผักชีค่ะ ปั่นแค่พอหยาบนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากค่ะ ปั่นเสร็จพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเจียวกระเทียมกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมใช้ไฟกลางนะคะจนเหลืองกรอบได้ที่เลยค่ะ หญิงก็จะเอากระเทียมของเราไปพักไว้ก่อนนะคะ ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันอันเดิม ขั้นตอนนี้ผัดสามเกลอของเราให้ส่งกลิ่นหอมค่ะ สามเกลอในที่ปั่นก็เอาน้ำล้างๆเตรียมรอไว้ด้วยนะคะหญิงขอใส่น้ำมันพืชเพิ่มเล็กน้อยค่ะสามเกลอของเราหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้ลงไปผัดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ผัดๆให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำล้างสามเกลอของเราลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้หญิงก็จะผัดรอจนกว่าเนื้อหมูสุกเลยนะคะ ชิมรสขาดเหลืออะไรก็ปรุงค่ะ หญิงใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส และซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี อย่าลืมชิมรสอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะ ถ้าอร่อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูทอดของหญิงในวันนี้ค่ะ น่าจะเรียกว่าเมนูหมูผัดกระเทียมพริกไทยมากกว่านะคะ เตรียมตักเมนูหมูผัดกระเทียมพริกไทยของเราใส่จานแล้วไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ เมนูนี้นะคะเราจะเห็นกันค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ ตามร้านเมนูข้าวแกงนะคะ แฟนหญิงเขาก็จะชอบกินเมนูนี้ค่ะ ลืมโรยกระเทียมค่ะ โรยกระเทียมแล้วก็เอาผักชีมาตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สีสันหน้าตาของเมนูนี้น่าทานไหมคะ ปกติแล้วหญิงจะไม่ค่อยทำเมนูหมูแบบนี้กินนะคะ หญิงจะทำเป็นเมนูหมูทอดที่เป็นลักษณะเกรียมๆมากกว่าค่ะ หญิงจะชอบแบบนั้นค่ะ แต่พอนานๆทำกินนะคะ หญิงจะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ใช้หมูตรงส่วนสันคอนะคะ แล้วก็หั่นให้เขาบางๆค่ะ เวลาเอามาทำเมนูนี้เขาจะไม่เหนียวค่ะ มีความนุ่ม มีความหอมสามเกลอ มีความหอมกระเทียมเจียว มีรสชาติที่หวานๆเค็มๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็แนมด้วยผักชีค่ะ แค่นี้ก็ได้เมนูบ้านๆธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษแล้วค่ะ ถ้าใครมีเวลานะคะ หมักหมูทิ้งไว้ค่ะ สัก 20 นาทีนะคะ จะทำให้หมูนุ่มมาก เมนูนี้จะอร่อยยิ่งขึ้นอีกค่ะ หญิงใช้เวลาหมักไม่นานนะคะ แต่ทำมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้ อย่าลืมนำเมนูนี้ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ